สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถ MG ZS หนึ่งจุดห้า V SUV ยอดนิยม ที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ รุ่น หนึ่งจุดห้า V ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ดีไซน์โฉบเฉี่ยว สปอร์ต หรูหรา ขับแล้วดูดีมีระดับแน่นอนค่ะ รถสไตล์ SUV ที่มองหากันอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ภายในกว้างขวาง ภายในเบาะสีทูโทน น้ำตาลและดำ ตัดกับดีไซน์ทันสมัย เบาะนั่งคนขับ ปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง หลังคากระจก Panoramic Sunroof ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะ ระบบรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เครื่องปรับอากาศแบบดิจิตอล กุญแจ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start Stop และยังมีระบบกล้องมองรอบทิศทาง พร้อมสัญญาณเตือนขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ ด้านความปลอดภัยครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบ ABS EBD ESP และที่สำคัญ มีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ให้คุณขับสบายขึ้นในทุกเส้นทาง บอกเลยว่า ใครกำลังมองหา SUV มือสอง ที่คุ้มทั้งราคาและฟังก์ชัน คันนี้คือคำตอบเลยค่ะ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เก้า หนิงค่ะ